สวัสดีค่ะไร่เพชรพญาเย็นค่ะ พามาดูมิวแทนอายุ1 ปีนะคะ นี่ค่ะ เป็นกิ่งทาบทรงพุ่มสวยงามมากค่ะ ค่ะ บรรยากาศที่สวน เสียงดังนิดนึงค่ะ ตัดหญ้าอยู่ เสียงดังนิดนึง นะคะ ก็จะ รกๆครึมๆนิดนึงนะ ฝนตก นะคะ พาไปดูมิวแทนผลนี้ค่ะ อันนี้น้ำหนักอยู่1 กิโล สวยมากค่ะ สุกแล้วสวย เปลือกหนา เนื้อเนียน มันเหนียวค่ะ ติดหวานนิดๆเนี่ยค่ะ เก็บแค่3 วันเอง วันนี้วันที่3พอเขาแต้มสีตรงนี้ แต้มสีตรงนี้ปุ๊บ เก็บมา3 วัน สีเขาจะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ คือนี่พร้อมทานแล้วนะคะ ทีนี้มาดูวันนี้ค่ะ อันนี้บูนี่ นี่ค่ะ1 อาทิตย์แล้วค่ะ1 อาทิตย์แล้ว ยังไม่สุกเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ คือสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ดูความแก่ หรือว่าเวลาเขาแก่จัดเราจะดูง่าย อย่างผลไม้อื่นอย่างพวกเนี้ย ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ คือดีค่ะ แต่คือเก็บ สำหรับมือใหม่อะค่ะ มือใหม่คนที่จะปลูกมิวแทนมันดูเก็บง่ายเนาะ อันนี้มันก็ต้องผู้ชำนาญการหน่อยละค่ะ คนไหนที่ทำนานๆ ก็จะรู้ว่าอันไหนแก่1 อาทิตย์แล้วนะคะ เนี่ย3 ตัวน่ะ มา3 อันเนี่ย อันนี้แค่3 วัน พอแต้มสีปุ๊บ มิวแทนมีลักษณะพิเศษตรงนี้ค่ะ ชอบมาก คือเขาขึ้นสีตรงนี้ พอเริ่มแต้มสีเก็บมาไม่เกิน3 วัน สุกแล้วค่ะ เนี่ยพร้อมทานได้ ถ้าเป็นสุกลักษณะนี้จะอร่อยมาก เดี๋ยวผ่านแล้วจะมาอัปเดตให้ชมอีกนะคะ บ๊ายบาย